ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็น เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับของ XCORT นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มานะครับ ในราคา 3,000 กว่าๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก้อนนี้ก็มีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบตนะครับ แบตเตอรี่ 21 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอุปกรณ์ที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็น XCORT นะครับ รุ่นXDC 21 นะครับขีด 100D นะครับ แล้วก็ slash XDC 21-115D นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ พอดีช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้นะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมือจับนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ สามารถจับต้องได้นะ เดี๋ยวผมลองมาดูว่ามีออปชันอะไรอย่างไงบ้างนะ เพราะผมก็ยังไม่เคยใช้เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายมาก่อนนะครับ มีแต่ตัวที่ต้องใช้เสียบปลั๊กนะ ข้อดีของ อุปกรณ์ไร้สายนี่ก็คือ มันจะไม่ต้องเสียบไฟเนาะ เราแค่ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จเนาะ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับ ข้อมูลอะไรต่างๆอาจจะ ไม่ได้ลึกซึ้งมากเนาะ รีวิวตามที่เราเห็นเลยนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลองชาร์จดูสักหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแบตนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดู เป็นแบตนะครับ แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะครับ ก็มีข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังความร้อนไม่ให้โดนน้ำหรือความชื้นนะครับ ใช้งานเนี่ยจนแบตเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จด้วยไฟบ้านกระแสไฟที่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์แล้วก็สามารถติดต่อซื้อได้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเสียบแบตก่อนแบตก็ 20 โวลต์เลยนะครับ ตัวเนี่ยใหญ่เลยนะครับน่าจะ ใช้ได้นานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบนะก็คือเวลาชาร์จก็เสียบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะกำลังชาร์จอยู่นะครับถ้าเต็มแล้วอันนี้น่าจะขึ้นนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องของเขาบ้างนะครับ ลักษณะก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับกับสีดำนะครับ เป็นรุ่นของเป็นของ XCORT นะครับ รุ่นก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบกล่องก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นนี่นะครับติ๊กมาตรงนี้เนาะ QC part ละ มีการตรวจสอบคุณภาพว่าผ่านนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น XDC21-115D นะครับมันจะมี2รุ่นนะแต่รุ่นนี้จะเป็น 115D เนี่ย 115D น่าจะเป็น diameter ของตัว ใบเจียนะครับที่มัน diameter 115 มิลเนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูข้อมูลอีกนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ voltage นะครับ voltage supply ก็ที่ 21 โวลต์ DC นะครับ No load speed ก็ 10,000 RPM เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มี load หมายความว่าเราไม่ได้ไปเจียนะครับยังไม่ได้เจียเนี่ยหมุนตัวเปล่าเนี่ย ความเร็วรอบที่10,000เลยนะ ถือว่า เร็วมากเลยนะครับ 10,000 รอบต่อนาทีเลยนะครับ ขนาดไซส์ของตัวใบนะครับก็อยู่ที่ผมบอกไปเนาะ115 มิล Output Shaft M14 ก็น่าจะเป็นตัว diameter ของตัวนี้นะฮะ M14 หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็โอเคนะครับมีประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตใส่นะครับ แล้วก็เอาแบตใส่แล้วก็ลองใช้ดูนะ ตัวสวิตช์ของเขาเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราไปกดเฉยๆเนี่ย ใช้งานไม่ได้นะเขาจะมีตัวล็อกอยู่นะเวลากดเนี่ยเราต้อง ดันตรงนี้ลงมานิดนึงเห็นไหมครับจะมีเดือยตรงนี้อยู่เนี่ยกดลงมาแล้วก็ค่อยกดเนาะ นั่นเป็นเรื่องของการ safety ของมือเราด้วยคือต้องการให้มือเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งณตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ไปก่อนปุ๊บแล้วก็ดึงเข้ามานะจะใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมกะว่าจะไปใช้งาน ลองใช้งานดูด้วยนะครับเพราะว่า เป็นตัวไร้สายตัวแรกเลยนะครับที่ผมเคยใช้เลยนะครับตัวนี้ ตรงนี้เขาก็จะมี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูนิดนึงนะตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนเดือยอะไรสักอย่าง อ๋อเป็นใบขันครับอ๋อมีตัวใบขันตัวใบอยู่ที่นี่นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะสามารถเอาออกมา ใช้ได้นะครับเนี่ยดึงออกมานะครับ นี่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับเนี่ยบางทีเราจะเจอประสบปัญหาเรื่องไอ้ตัวขันใบหายไปไหนเนาะนี่อันนี้เขาก็แก้ปัญหามาให้นะครับ สามารถใส่ไว้ที่นี่ได้เลยใช้เสร็จนะครับนี่ ดึงออกมาได้นะครับเก็บใส่ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตถอดแบตมาใส่ดูนะครับ วิธีใส่แบตก็ไม่ยากเนาะ เนี่ยครับก็จะมี ตรงนี้เลยแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บนี่ เวลาออกก็กดตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นแบบของแบบไร้สายทั่วไปเขาจะมีที่กดให้ตอนดึงออกนะครับกดปึ๊บแล้วก็ดึงออกได้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองใช้งานดูนะ ก็คือเวลากดก็คือต้องกดนี้ก่อนนะเดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ โอเคเลย อันนี้ก็จะมีตัวสำหรับตอนที่เรา เปลี่ยนใบนะครับก็กดตรงนี้เนาะเพื่อล็อกนะครับเพื่อล็อกใบตัวนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวล็อกใบนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับเมื่อกี้ พอค้นดูในนี้นะครับจะมีตัว นี่ครับกาดนะครับกันอยู่นะผมก็เอ๊ะ สงสัยอยู่ว่าไม่มีกาดแล้วพอไปค้นดูนะเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะต้องมีนะครับตัวนี้นะมีตัวปลดล็อกกาดได้เนี่ยครับ สะดวกสบายเนาะไม่ต้องขันนะครับอันนี้คือเป็นตัวปลดล็อกอย่างนี้เลยนะใส่เข้าไปแล้วก็ นะครับ จะล็อกได้ง่ายมากนะก็คือใส่เข้าไปงี้แล้วเราก็สามารถที่จะ ล็อกได้เลยนะครับ นะครับ ปึ๊บนี่เลยนะครับง่ายมากนะ เป็นการ์ดล็อกได้นะครับ เมื่อกี้ลืมดูนะครับ จะมีตัวนี้ใส่ไว้ด้วยนะครับป้องกันนะใส่ไว้ก็ดีนะครับป้องกันอันตรายได้ นี่นะครับ โอเคนะครับมีการ์ดแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ดูเท่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองใช้งานอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ